มาแล้วครับ จดหมายอีก สอง ฉบับที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งไปหา คือเม็กซิโกกับสหภาพยุโรป โดนภาษีนำเข้าไปคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผล หนึ่ง สิงหาคม หกแปด นี่เหมือนกัน รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สิบสอง กรกฎาคม หกแปด ครับ สอง ประเทศล่าสุดที่โดนัลด์ทรัมป์มีการจัดส่งจดหมายไปหา คือสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะครับ แล้วก็จั่วหัวไปถึงทางเออร์ซูล่าฟองเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปครับ เนื้อความในจดหมายที่ อี ยู ได้รับนั้นเหมือนกันเป๊ะกับจดหมายก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์ส่งไปหา ยี่สิบสาม ฉบับกับ ยี่สิบสาม ประเทศครับ ให้เหตุผลที่มาที่ไปทำไมต้องมีการจัดเก็บภาษีตอบโต้ เป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาขาดดุล รวมถึงมีการย้ำด้วยว่าความจริงสหรัฐจะไม่เก็บภาษีคุณเลยนะ ถ้าเกิดว่าสมาชิก อี ยู เนี่ยคุณมาลงทุนคุณมาตั้งโรงงานในสหรัฐอเมริกา แล้วถ้าเกิด อี ยู คุณคิดจะมีการตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีกลับ เดี๋ยวสหรัฐอเมริกาก็จะขึ้นภาษีเท่ากับที่คุณขึ้นจากฐานของเดิมก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีกนะครับ ถัดมาก็คือเม็กซิโกนะครับ จั่วหัวไปถึงประธานาธิบดีคลอเดียแชนบวมนะครับ คือเนื้อหาหลักๆอาจจะคล้ายกับประเทศอื่นๆ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามา โดนัลด์ทรัมป์เขาย้ำกับเม็กซิโกว่าคุณช่วยปกป้องพรมแดนก็จริง แต่ว่าคุณยังทำดีไม่พอ โอ้โห แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับ รวมถึงทรัมป์ยังมีการให้เหตุผลเรื่องของปัญหาเฟนทานิลด้วยนะครับ คล้ายๆกับกรณีของแคนาดา แต่ว่าเม็กซิโกเนี่ยโดนภาษีน้อยกว่าแคนาดาครับ แม้จะเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน โดยเม็กซิโกโดนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แคนาดาโดนไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทรัมป์ก็ย้ำเหมือนกันว่าสหรัฐจะไม่เก็บภาษีคุณเลยนะ ถ้าเกิดว่าเม็กซิโกเนี่ยย้ายฐานการผลิตย้ายโรงงานมาตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งขั้นตอนทั้งหลายทั้งปวงมันจะสะดวกสบายแล้วก็ราบรื่นมาก แล้วถ้าเกิดเม็กซิโกคิดจะขึ้นภาษีขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเท่าไหร่ เดี๋ยวทางสหรัฐจะขึ้นภาษีกลับเหมือนกัน โดยบวกจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีก เท่ากับที่คุณขึ้นมานะครับ จากนี้ไปจับตาดูให้ดีนะครับ ว่าท่าทีทั้งสองประเทศจะว่าอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะทางสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยแหละ เพราะถ้าจะไปดูศักยภาพมีประเทศไหนที่พอจะงัดข้อกับสหรัฐอเมริกาได้ ก็แน่นอนว่ามีทางด้านจีน มีบราซิล แล้วก็มี อี ยู หรือสหภาพยุโรปเนี่ยแหละครับแต่อีกหนึ่งประเทศที่รอลุ้นกันดูว่าจะโดนภาษีเท่าไหร่ นั่นก็คืออินเดียนะครับ เพราะอินเดียจนแล้วจนรอดก็ดูเหมือนยังเจรจาไม่ได้ แล้วก็มีการปกป้องภาคการเกษตรของตัวเองพอสมควรด้วย ขณะที่สหรัฐต้องการจะส่งสินค้าเกษตรของเขาเข้าไปในอินเดียให้ได้นะครับ ส่วนประเทศอื่นที่ยังไม่ได้จดหมายก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไป เดี๋ยวทรัมป์จะมีการใช้ภาษีเหมาเข่งใช้ภาษีเหวี่ยงแหไป โดนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ดังนั้นจนถึงณวันนี้ สิบสอง กรกฎาคม หกแปด มีประเทศที่ได้รับจดหมายจากทรัมป์แล้ว